สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนายความรักความสัมพันธ์และการเงินนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน QR Code ได้เลยค่ะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือ 5 ใบด้านบนนะคะ จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1-8 กุมภาพันธ์ค่ะ ส่วน 5 ใบด้านล่างเป็นไพ่ Clarify เฉพาะเรื่องความรักนะคะ ของไพ่ด้านใบแต่ละบน <laughs> ด้านบนแต่ละใบนะคะ สองใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวคุณ 2 ใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ แล้วก็ อันนี้เป็น ไพ่ Main Energy หรือไพ่สรุปนะคะ ตอนนี้เนาะ ดูเหมือนว่า ชาวมังกรนะคะ อาจจะกำลังมีปัญหาการเงิน นะคะ อยู่นิดหน่อยเนาะ มันไม่ถึงขั้นแบบเลวร้ายอะไรมากมายนะ แต่ว่าคุณกำลังรอเงินอยู่อะ คุณ รู้สึกว่าคุณกำลังรอสิ่งที่คุณได้พยายามทำลงไปนะคะ พยายามแล้วพยายามอีกพยายามหาเงินอะไรเงี้ย อยากจะให้มันแบบ ได้เงินมาแบบเป็นกอบเป็นกำอะไรแบบเนี้ย อยากจะร่ำรวยกับเขาสักทีหนึ่งนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะกำลังใช้เงินในการก่อร่างสร้างบ้านอะไรอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คือว่า คุณอาจจะ มีการติดขัดนะคะ รู้สึกว่า คุณเนี่ยกับเรื่องการเงินน่ะ คือคุณไม่สามารถที่จะ เป็นอิสระทางการเงินได้นะคะ คือคุณอาจจะต้องแบบขอความช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ย ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะคุณเองก็สถานะทางด้านการเงินน่ะ มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันเหมือนว่ามันน่าจะมีอะไรฉุกเฉินมาเข้ามานะคะ ที่ทำให้ เงินหมุนเวียนในระบบของคุณเองเนี่ยมีปัญหานะคะ อาจจำเป็นจะต้องไปพึ่งคนอื่นนะคะ ทีนี้ ไพ่ Main Energy ก็คือว่า คุณเนี่ยควรจะ ต้องควบคุมเนาะ คือต้องควบคุมรายจ่าย อาจจะจากเดิมเนี่ยเป็นรายวีค เป็นรายเดือนนะคะ คือคุณอาจจะต้องแบบพิจารณา ให้ครบถ้วนเนาะ ก็คือเป็นวีคนี่อาจจะไม่ไหวนะ อาจจะต้องมองภาพโดยรวมว่า อาจจะต้องเป็นรายปีด้วยซ้ำนะคะ ว่าช่วงสัปดาห์ ช่วงปีนี้ของเดือนนี้ คือคุณจำเป็นจะต้องใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม อย่างเช่น เดือนนี้นอกจากจะต้องให้ อั่งเปาแล้วเนี่ย คุณเองเนี่ยยังต้องต่อ ประกันรถต่อทะเบียนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ คือมันเป็นจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ว่าคือถ้าคุณบริหารเงินไม่ดีเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบในสัปดาห์นี้ที่จะเกิดขึ้นก็คือจากเดิมที่มันควรจะแบบโอเคอยู่ แต่ว่าพอมันมีต้องจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆขึ้นมา โดยที่คุณไม่ได้วางแผนก่อนเนี่ย มันก็จะเกิดอาการติดขัดแล้วจำเป็นจะต้องไปขอยืมคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นอาจจะต้องวางแผน เป็นระยะสั้นระยะยาว ระยะกลางระยะยาวไปเลยนะคะว่าช่วง ปีนี้ปีนี้นะคะในแต่ละเดือนเนี่ยคุณจำเป็นต้องใช้อะไรก้อนใหญ่บ้างนะคะ จะได้หมุนเงินในแต่ละเดือนได้ทันนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถ้าสิ่งที่แม่หมอเนี่ยกำลังจะพูดต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องราวของชาวมังกรที่มีต่อคนรักของคุณก็จะเป็นเรื่องราวสลับกันคือเป็นความรู้สึกของคนรักของคุณที่มีต่อคุณนะคะ ที่มีต่อชาวมังกรนั่นเองเนาะ ตอนนี้เนี่ยชาวมังกรน่ะคุณจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เวลาคิดถึงอดีตแล้วมันก็เศร้าไปเศร้ามาเศร้าวนอยู่เป็นวงจรอยู่แบบนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าเหมือนความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วคุณเองเนี่ย บางท่านเนี่ยไป มีการคุยกันนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ สร้างเรื่องสร้างราวอะไรมากมายนะคะ เหมือนว่าคล้ายๆว่า ไปทอดสะพานให้คนอื่นอะไรแบบเนี้ย เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าคุณเองอ่ะ คือในความสัมพันธ์ของคุณและคู่รักของคุณเนี่ย มันทำให้มันมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอายชาวบ้านเขาเนี่ย ชี้หน้านะคะ ชี้หน้ามาว่าคุณอะไรแบบเนี้ย คือคุณเนี่ยก็รู้สึกว่าอายเขาเนาะ คุณก็เลยเหมือนแบบ ฉันต้องคุยหลายๆคน ฉันจะได้มีทางเลือกอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้มันเป็นไปได้ว่าตอนเนี้ยคือ คุณเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจนะคะ ใน คนรักของคุณเท่าไหร่ คือคุณคิดว่าเขาอะไม่น่าเชื่อถือนะคะ ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่คุณอยากจะ บอกรักเขานะ แต่ว่าคุณก็ เนี่ยแวะนู่นแวะนี่แวะระหว่างทางนะ ก็คือว่าทำไม่ได้สักทีนะคะ ประเด็นก็คือ ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณเนี่ย คือถ้าคุณสังเกตดีๆนะ คือไพ่มันน่ะ นอกจากมี1ดาบแล้ว จริงๆมันควรจะเป็น1ดาบ ก็คือคุณค่อนข้างจะสติแตก แต่ว่าคุณเห็นไหมว่า4คนเนี้ยเขาวิ่งหนีไปอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ารวมกันมันจะกลายเป็น5ดาบขึ้นมาทันทีเลย ก็คือว่าอีกความหมายนึงก็คือว่า ตอนนี้ที่คุณหัวร้อนที่อะไรของคุณอยู่เนี่ย เป็นเพราะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถ้าคบกันจะทำให้บ้านลุกเป็นไฟนะคะ แล้วก็คุณก็เลยเหมือนแบบเป็น4ดาบเนาะ คือ4ดาบหายไปเหลือแต่ความ คุกรุ่นในใจมันร้อนนะคะ ก็คือหัวมันร้อนระวังเรื่องการเป็นไข้ด้วยนะ คือแบบนอกจากจะหัวร้อนแล้วเนี่ยยังมีลักษณะเหมือนแบบแกล้งตายด้วยนะคะในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณน่ะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาความรักความสัมพันธ์นี้ได้ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยสติแตกขึ้นมานะคะใครพูดอะไรนิดหน่อยก็หงุดหงิดนะคะก็ให้ระวังความหงุดหงิดของตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็ The Emperor นะออกมาบอกว่า I'm here I'm here อีกแล้ว คือ I'm here แต่ว่า I'm ไม่ทำอะไรนะคือฉันไม่ take action ใดๆทั้งสิ้นคือฉันจะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อเธอนะแต่ว่าฉันอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม คือฉันยังไม่พร้อมจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฉันทำเป็นก็คือ control เธออย่างเดียวนะคือฉันสั่งเป็นอย่างเดียวแต่ฉันอะ ให้ทำเองอะไม่ทำ ฉันมีหน้าที่ปกครองแล้วก็สั่ง <laughs> เท่านั้นเนาะก็เลยกลายเป็นว่าถึงคุณจะรักเขาถึงคุณจะ I'm here อยู่นะก็คือแบบอยู่ตรงนี้เพื่อเขาอะแต่ว่าคุณก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นเนาะคุณยังคงรอคอย ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็จากไพ่ที่เปิดขึ้นมาทั้งหมดนะก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นรักทางใกล้ทางไกลเนี่ยได้หมดเลยนะคะ จะเป็น เพื่อนนะคะที่อยู่ในวงการเดียวกันหรือว่าทำในสายงานเดียวกันนะคะ หรือว่าในบริษัทเดียวกันก็ได้เช่นกัน เขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็หรือว่า เป็นเรื่องที่ คุณลูกคนทางนู้นมีลูกติดหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าเรา อาจจะแต่งงานแล้วก็ได้นะเป็นรักนอกสมรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่สำคัญก็คือชาวมังกรเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ หัวโบราณนะบางคนเนี่ยก็เป็นหัวโบราณเรื่องความรักด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีความรักแล้วก็จำเป็นจะต้องแบบแต่งงานให้ถูกกฎหมายหรืออะไรแบบนี้นะคะให้อยู่กินกันเฉยๆเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ ต้องแต่งงานเนี่ยก็จะต้องมีการได้รับการอนุญาตนะคะเห็นชอบจากผู้ใหญ่ทุกฝ่ายหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคุณได้เนาะแล้วมันก็จะทำให้กลายเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดคุณสองคนไม่เหมาะสมเนี่ยก็กลัวว่าคนอื่นจะมาแบบนินทาว่าร้ายคุณสองคนเนาะว่าไม่เหมาะสมกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับชาวมังกรนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็เป็นอย่างนี้เนาะทีนี้แม่หมอกำลังจะมาเปิดไพ่ความสัมพันธ์อีกสำรับหนึ่งให้คุณนะคะขอจักรวาลนะคะบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกรและคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพ5ใบค่ะ รบกวนกดไลค์กันด้วยนะคะอัลกอริทึมของ YouTube เขาจะได้ทำงานนิดนึงนะคะ จะได้ไปถึงคนที่สนใจเรื่องการดูดวงเรื่องความรักแล้วก็การเงินนะคะ จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้ากดช่วยกดไลค์นะคะ ตอนนี้เนาะแม่หมอให้2ใบนี้เป็นของคู่รักของคุณ ใบนี้เป็นของคุณเองนะคะ ตอนนี้เหมือนคู่รักของคุณนะ เขา ไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว เพราะเขารู้สึกแบบ เขาไม่อยากจะรู้สึกผิดหวังกับความ สัมพันธ์นี้อีกแล้วเนาะ มันเหมือนมันเกิดแบบวงจรซ้ำๆแล้วเขาก็แบบ เบื่อเหนื่อยนะคะ ทีนี้สำหรับคุณนะคะสำหรับชาวมังกรเนี่ยเหมือนความรักของคุณอาจจะหยุดนิ่งสนิทเลยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าคุณน่ะได้ถ้าคุณไม่ถูกทิ้งก็คือคุณทิ้งเขาอะนะคะ ทิ้งคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณไปนะคะความรักมันก็เลยหยุดนิ่งอยู่แบบนี้ในความสัมพันธ์ของคุณไพ่ตรงกลางนะคะออกมาบอกว่ากรณีที่1ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคือ คุณเจอกับเขาเนี่ยเพื่อที่จะเรียนรู้ อะไรบางอย่างนะคะจากเขาเนาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นี่แหละ ส่วนกรณีที่2ก็คือว่าคุณเนี่ยคุณอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะที่ มี2คนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ในกรณีที่3เนี่ยก็กลายเป็นว่า เรื่องราวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นแบบ4คนในความสัมพันธ์ไปเลยก็ได้นะคะออกแนวแบบมึนนิดนึงแต่ละคนเนาะก็มีคู่ของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกแบบผูกพันกันแปลกๆเนาะเหมือนว่าจะเป็น เนื้อคู่กันอะไรประมาณนี้ทีนี้มาดูคำแนะนำนะคะจากจักรวาลนิดนึงนะคะขอจักรวาลนะคะให้คำแนะนำแก่ชาวมังกรและคู่รักในรอบสัปดาห์นี้1ใบค่ะ Separation นะคะเขาบอกว่า time apart from your partner is on the horizon นะคะก็คือว่า คุณทั้งสองคนเนี่ย อาจจะต้องแยกจากกันนะเร็วๆนี้นะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่า อาจจะเป็นคู่รักของคุณที่แบบอยากจะ เบื่อแล้วนะเหนื่อยแล้วทำงานในความสัมพันธ์มาอย่างหนักนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากจะผิดหวังในความสัมพันธ์นี้ต่อไปแล้วเนาะเขาก็อาจจะเป็นคนเลือกที่จะเดินจากไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาว ลัคนาราศีมังกรนะคะในรอบสัปดาห์นี้ถ้าท่านใดชอบการทำนายของแม่หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะแล้วก็ ถ้า ท่านใดยังไม่ได้รับชม ดวงรายปีดวงความรักรายปีประจำปี 2024 รบกวนกดเข้าไปดูใน playlist นะคะแม่หมอทำไว้ให้ทั้ง 12 ราศีแล้วค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ